จบกันไปแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับการประกวดรอบ Queen of Phuket นะคะของเวทีการประกวด Miss Universe Thailand ปี 2025 นั่นเองค่ะที่ถูกจัดขึ้นนะคะที่จังหวัดภูเก็ตโดยงานนี้นะคะเรียกได้ว่ามีสาวงามที่จับใจกรรมการค่ะสามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศนะคะแล้วก็เป็นผู้ครองมงกุฎไข่มุกงามแห่งอันดามันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทางด้านของสาวเดลนฤมลพิมพ์ภักดี Miss Universe Phuket นั่นเองค่ะคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยโอ้โหมงคาบ้านกันไปเลยนะคะที่เฉือนชนะวีนาปวีนาซิงกันไปแบบฉิวเฉียดเลยทีเดียวค่ะซึ่งงานนี้นะคะก็ด้วย performance นะคะแล้วก็ไหวพริบในการตอบคำถามของทั้งคู่สูสีกันค่ะจนกรรมการเนี่ยถึงกับเลือกไม่ได้นะคะทำให้คะแนนของทั้งสองคนออกมาเสมอกันนั่นเองซึ่งก็ทำเอาคณะกรรมการนะคะจึงลงมติค่ะให้เพิ่มรอบ speech ให้ทางด้านของวีนากับเดลเนี่ยได้มีการฟาดฟันกันด้วยทัศนคติกันอีกครั้งนะคะกับคำถามที่ว่า Queen of Phuket มีความหมายและประโยชน์อย่างไรต่อจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะโดยทางด้านของวีนานะคะก็ตอบว่า Queen of Phuket เนี่ยจะต้องเป็นคนที่นำเสนอภูเก็ตได้ดีมากๆเป็นคนนำเสนอเรื่องการท่องเที่ยวและสิ่งสำคัญคือการส่งเสริมด้าน Entertainment Complex และวีนาเนี่ยอยากจะเป็นคนนั้นที่ส่งเสริมให้มีคาสิโนในจังหวัดภูเก็ตเพราะวีนาเนี่ยมองว่านักท่องเที่ยวที่มีมากอยู่แล้วสามารถส่งเสริมเศรษฐกิจให้กับจังหวัดภูเก็ตและประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนค่ะส่วนงานนี้นะคะทางด้านของเดลนฤมลเนี่ยก็ได้ตอบคำถามค่ะว่า Queen of Phuket สำหรับเดลตำแหน่งไม่ได้มีความหมายเท่ากับการปฏิบัติหน้าที่ถ้าเดลได้เป็น Queen of Phuket ในค่ำคืนนี้เดลจะทำหน้าที่เป็นทูตภูเก็ตนะคะในการนำเสนอด้านวัฒนธรรมพหุวัฒนธรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารด้านการท่องเที่ยวด้านโรงแรมหรือว่าการใช้ชีวิตในชุมชนเดลจะทำให้ทั่วโลกรู้ว่าชุมชนภูเก็ตหรือว่าจังหวัดภูเก็ตไม่ใช่จังหวัดที่สร้างรายได้ให้ประเทศไทยเท่านั้นแต่คือจังหวัดที่จะสร้างชื่อเสียงให้ประเทศและนำพาพหุวัฒนธรรมดังไกลสู่ทั่วโลกขอบคุณค่ะและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคำตอบที่ทำให้เดลนฤมลเนี่ยสามารถคว้าตำแหน่งนะคะ Queen of Phuket ไปครองได้สำเร็จนั่นเองแต่ว่าใดๆแล้วนะคะล่าสุดเลยเนี่ยทางด้านของเพจดังค่ะอย่าง PP The Creative นะคะได้มีการออกมาโพสต์คลิปของสาววีนาปวีนาซิงค่ะหลังจากที่เธอนั้นได้ประกวดรอบ Queen of Phuket ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งทางด้านของพี่ปอเปียะนะคะก็ได้มีการเข้าไปพูดคุยกับวีนาค่ะบอกว่าวีนาเก่งมากลูกโอเคนะซึ่งวีนานะคะก็ตอบค่ะว่าเข้าใจได้เขาฟาดมาขนาดนั้นให้เขาเถอะซึ่งงานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตค่ะทำเอาแฟนๆนางงามหลายต่อหลายคนได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแล้วค่ะบางก็บอกนะคะว่าบอกตรงๆว่าปกติเฉยๆกับวีนานางสวยมากนะหุ่นดีตอบดีแต่ก็ไม่ได้เป็น FC อะไรแต่ดูคลิปนี้แล้วชอบอ่ะดูเป็นคนเข้าใจโลกจิตใจดีชอบที่น้องพูดเข้าใจได้ฟาดมาขนาดนั้นให้เขาเถอะทำหน้าทำตาน่ารักอ่ะถ้าจะขนาดนี้ให้เขาเถอะชอบคำตอบคนทัศนคติดีเขาเลือกที่จะเข้าใจและมองว่าคนอื่นเก่งจริงสมควรได้รับยินดีกับเขาและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมทางด้านของ FC Fan Club นะคะก็ถึงกับชื่นชอบในคำตอบของวีนากันละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่วีนานะคะบอกว่าเข้าใจได้ หลังจากที่เดลเนี่ยคว้าตำแหน่ง Queen of Phuket มาครองได้สำเร็จนั่นเองค่ะ